สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะมาทำบุญอยู่วัดเขาบังเหยเนาะค่ะวัดครูบาอาจารย์เจี๊ยบเนาะค่ะตั้งอยู่จังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะในการทำบุญแล้วก็ขอพรมื้อนี้เนาะค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปขอพรข้างในกันเนาะค่ะเจี๊ยบจะขอพรให้อ่ามีโชคมีลาภเนาะค่ะหวยรัฐบาลเนาะค่ะจะขอสามสิบหกงวดติดเนาะค่ะนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกันค่ะ ว่าค่ะ เช่นเก่าเช่นเดิมค่ะพี่น้องศีลทานภาวนาค่ะพี่น้อง ถือแค่ศีลห้ากะสามารถเฮ็ดให้ชีวิตเราเปลี่ยนได้เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณวัดเนาะค่ะยังสร้างบ่ทันเสร็จเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบจะพาไปอ่าตั้งจิตอธิษฐานตรงอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีเนาะค่ะพี่น้องได้มีโอกาสเนาะค่ะมาร่วมงานพิธีปลุกเสกเนาะค่ะเหรียญรวยทะลุฟ้าเนาะค่ะของพระอาจารย์เนาะค่ะพี่น้อง พระอาจารย์นกทิตตธัมโมเนาะค่ะพี่น้อง บารมีครูบาอาจารย์เนาะค่ะยกใส่เหนือหัว ขอพรมื้อนี้จะขอแบบให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้องเปิดโชคเปิดลาภไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ เจี๊ยบกะมีเหตุผลของเจี๊ยบเนาะค่ะในการขอพรมื้อนี้เนาะค่ะ เพราะว่าทุกๆครั้งที่มากะมาขอพรให้มีโชคมีลาภหวยรัฐบาลเนาะค่ะงวดนี้จะขอสามสิบหกงวดติดเนาะค่ะสามสิบหกงวดติดเนาะค่ะพี่น้องนับจากมื้อนี้เป็นต้นไปหวยรัฐบาล อันนี้คือความศรัทธาแล้วก็ ความเชื่อ ส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้อง ข้างในก็จะประดิษฐานเนาะค่ะ รูปปั้น พระเนาะค่ะพี่น้องให้เฮาตั้งจิตอธิษฐานดีๆข้างในก็จะเปี่ยมไปด้วยบารมีครูบาอาจารย์เนาะค่ะบารมีพระอาจารย์โนกแล้วก็ บารมีองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะที่เฮามาตั้งจิตอธิษฐานอยู่อ่ะ บนโบสถ์วิหารแห่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง จุดธูปสามดอกเนาะค่ะพี่น้องไหว้พระปกติเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่มาเห็นคลิปมื้อนี้เนาะค่ะ จงมีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางรัฐบาลสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบตั้งแต่แรกก็นับครั้งบ่ถ้วนเนาะค่ะเข้ากันติดๆเนาะค่ะแนวทางรัฐบาลอันนั้นคือตัวเลขที่เฮาสร้างบุญบารมีเนาะค่ะพี่น้อง อยากให้มีโชคมีลาภเบิดสู่ผู้สู่คนล่ะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่บุญและก็กรรมเนาะค่ะบารมีที่เฮาสร้างเนาะค่ะสร้างบารมีให้เหนือกว่ากรรมเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานไปพร้อมๆกันค่ะพี่น้อง ลมกะค่อนข้างแห้งแน่เนาะค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาเนาะค่ะพี่น้อง ปาฏิหาริย์จะเกิดกับคนที่มีศรัทธาเท่านั้นเนาะค่ะ เจี๊ยบเชื่อว่าพี่น้องทุกๆคนที่เห็นคลิปณตอนนี้คือพี่น้องสายบุญแล้วก็ผู้ที่มีสัมพันธ์อ่าบุญกับเจี๊ยบอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันก็ให้เป็นกัลยาณมิตรกันเนาะค่ะพี่น้องอย่าเป็นศัตรูหมู่มารกันเนาะพี่น้อง สร้างบุญบารมีไปพร้อมๆกัน ตายไปเอาไปได้แค่บุญกับบาปค่ะ เงินอยู่ในปากเพิ่นก็ยังแงะเอาเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ
โอ้ยเป็นไรก็มึง ตำบล
สาธุ สาธุ สาธุ
เขตยั่งยืน
ขอให้ลูกมีโชคมีลาภ ถูกหวยรัฐบาล สามสิบหก งวดติดนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวลูกจะกลับมาทำบุญสร้างบารมีต่อๆไป สาธุ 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 ขอให้ลูกมีโชคมีลาภถูกหวยรัฐบาลนับแต่มื้อนี้ไป สามสิบหก งวดติดนะเจ้าค่ะ สาธุ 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 ค่ะพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะ ที่เราจะมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรเนาะค่ะ เปิดโชคเปิดลาภก็สิมีองค์ปู่นาคาเนาะค่ะ ตั้งอยู่ตรงนั้น เจี๊ยบกะขออนุโมทนาบุญเนาะค่ะ ในทุกๆบุญเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบได้สร้างมาเนาะค่ะมื้อนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกๆท่านค่ะ โชคดีวันที่หนึ่งสิงหาที่จะถึงนี้เนาะค่ะ เป็นเดือนวันเกิดของเจี๊ยบพอดีเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีหยังให้ค่ะพี่น้อง นอกจากบุญกุศลแล้วก็บารมีที่เจี๊ยบได้ปฏิบัติมาเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศค่ะ ข้างบนก็จะเป็นกุฏิของอ่าพระอาจารย์นกเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเย็นๆเจี๊ยบกะจะเดินทางกลับชลบุรีเนาะค่ะพี่น้อง ไปเหตุการณ์เหตุงานเนาะค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกันค่ะพี่น้อง ทุกๆคนถ้ามีอ่าจิตศรัทธาเนาะค่ะศรัทธากับสิ่งใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะ เจี๊ยบเชื่อว่ามันจะเกิดปาฏิหาริย์เสมอเนาะค่ะพี่น้อง อย่างเช่น เจี๊ยบศรัทธาครูบาอาจารย์เนาะค่ะพระอาจารย์นกทิตตธัมโมเนาะค่ะแห่งวัดเขาบังเหยเนาะค่ะปาฏิหาริย์เหรียญพระอาจารย์ก็หลายค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อใดว่างๆจะมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ พาเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่กำลังท้ออยู่ก็ให้พี่น้องสู้ๆเนาะค่ะพี่น้องชีวิตคนเฮาเนาะค่ะพี่น้องได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่มันถือว่ามีบุญแล้วเนาะค่ะเจี๊ยบกะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่น้องที่กำลังท้อเนาะค่ะพี่น้องถือศีลห้าค่ะศีลทานภาวนาค่ะ เปลี่ยนค่ะ ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนค่ะล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องคนเฮาท้อได้แต่อย่าถอยเนาะค่ะพี่น้องสู้สู้ให้มันสุดแขนสุดขาเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบเชื่อว่าคนที่สู้เท่านั้นค่ะที่จะชนะทุกสิ่งอย่างเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะรอบๆเก็บมาฝากพี่น้องเนาะค่ะ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะและก็พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่เห็นคลิปณตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องบุญสัมพันธ์เนาะค่ะจึงได้นำพาเฮามาพบพ้อกันค่ะ บรรยากาศก็จะสร้างเนาะค่ะตอนนี้ยังสร้างบ่ทันเสร็จเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่ผ่านมาจังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะก็สามารถมาร่วมทำบุญกับทางวัดเขาบังเหยได้เนาะค่ะพี่น้องบารมีครูบาอาจารย์บารมีพระอาจารย์นกเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบก็ได้รับปาฏิหาริย์จากบารมีพระอาจารย์นกในหลายๆเรื่องเนาะค่ะอันนี้เป็นศรัทธาของเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดรูปปั้นปู่นาคราชงามเนาะร่ำรวยเด้อปู่หัวใจนาคราชก็จะเป็นสีดำตาก็จะเป็นสีแดงเนาะค่ะพี่น้องสวยงามค่ะ ทุกสถานที่เนาะค่ะพี่น้องล้วนแล้วจะมีอ่ามนต์ขลังแล้วก็องค์เทพเทวาเนาะค่ะคอยรักสมรักษาเนาะค่ะพี่น้องอยากให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะลองอ่าหันหน้าเนาะค่ะเข้าวัดแล้วก็ปฏิบัติเนาะค่ะคนเฮามีความเป็นมนุษย์ค่ะพี่น้องเจี๊ยบเช่นเดียวกันค่ะพี่น้องถือแค่ศีลห้าคือกันค่ะพี่น้องแต่การที่เฮารักษาศีลห้าได้มันเฮ็ดให้ชีวิตครอบครัวเฮาอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ชีวิตเฮาก้าวเดินไปในทางที่ถูกที่ควรเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะค่ะพี่น้องถนนหนทางก็อาจจะบ่ค่อยสะดวกสบายปานใดเนาะค่ะขับรถก็ระมัดระวังกันเนาะค่ะพี่น้องรวมทั้งการย่างตามสถานที่ต่างๆนำเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เป็นบริเวณเนาะค่ะเพิ่นกำลังสร้างค่ะยังแบบขาดปัจจัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะอยากให้พี่น้องลองมาสัมผัสเบิ่งเนาะค่ะกับสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะวัดเขาบังเหยเนาะค่ะพี่น้องศักดิ์สิทธิ์ค่ะศักดิ์สิทธิ์อย่างมากค่ะวัดครูบาอาจารย์ของเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่มีเมตตาให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องทรัพย์สมบัติไหลเข้าหาอย่างแน่นอนเนาะค่ะคำครูบาอาจารย์ได้กล่าวไว้เนาะค่ะคนเฮาบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องให้ยึดพระรัตนตรัยเป็นหลักเนาะค่ะตายไปเฮาก็จะไปในอ่าที่ที่สมควรแล้วก็ที่ที่ดีเนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็นฤาษีดัดตนเนาะค่ะพี่น้องถ้าฤาษีดัดตนเนาะค่ะพี่น้องแผนแพทย์ไทยแผนโบราณเนาะค่ะพี่น้องสามารถมาศึกษาแล้วก็มาเบิ่งได้เนาะค่ะข้างล่างก็ข้างล่างก็จะเป็นโรงยาเนาะค่ะพี่น้องโรงยาเนาะค่ะก็จะมียาโควิดแล้วก็ยาร้อยแปดเนาะค่ะพี่น้องยาโควิดก็ถือว่าผู้ใดที่ติดโควิดเนาะค่ะรวมทั้งตัวเจี๊ยบเนาะค่ะช่วงโควิดหลายๆก็ได้รับบารมีครูบาอาจารย์เนาะค่ะรับยาอยู่นี่ไปกินเนาะค่ะยาร้อยแปดก็ค่อนข้างที่จะกินง่ายเนาะค่ะเพราะว่าเป็นยาเย็นเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่ายาโควิดนี่ก็ขมเติบนึงค่ะพี่น้องแต่ก็ให้กินเป็นยาเนาะค่ะหวานเป็นลมขมเป็นยาค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นพระหัตถ์เนาะค่ะสามารถตั้งจิตอธิษฐานได้เนาะค่ะพี่น้องก็จะมีบทสวดในการตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะจุดนี้อีกจุดหนึ่งเนาะค่ะที่เหมาะแก่การอ่าตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบก็จะเป็นตัวแทนเนาะค่ะในการขอพรอ่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ล่ะค่ะพี่น้องทุกๆท่านค่ะที่เห็นคลิปณตอนนี้ค่ะค่ะพี่น้องอันนี้ก็บรรยากาศเนาะค่ะบรรยากาศแค่บางส่วนเนาะค่ะบ่ทันได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเบิดเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศเนาะค่ะก็จะเป็นปู่ฤาษีเนาะค่ะสามารถมากราบไหว้ขอพรตั้งจิตอธิษฐานเรื่องสุขภาพทุกสิ่งทุกอย่างได้เนาะค่ะพี่น้องอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะแห่งเขาบังเหยเนาะค่ะที่พี่น้องบ่น่าจะพลาดเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมนะคะตั้งจิตอธิษฐานตรงรอยพระหัตถ์เนาะค่ะพี่น้องศักดิ์สิทธิ์แห่งค่ะพี่น้องขอเปิดโชคเปิดลาภเบิกทรัพย์ได้ค่ะพี่น้องบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาลงไปอ่าเบิ่งบรรยากาศโรงยาพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะพี่น้องไปค่ะค่ะพี่น้องข้างล่างก็จะเป็นโรงยาเนาะค่ะพี่น้องปกติแล้วก็คนก็จะหลายช่วงงานวันเกิดครูบาอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะในการปลุกเสกเหรียญอ่ารวยทะลุฟ้าเนาะค่ะพี่น้องคนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะค่ะหลายจริงๆก็คืองานวันเกิดครูบาอาจารย์เนาะค่ะช่วงเดือนกุมภาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดโรงทานร่วมบุญกันเนาะค่ะพี่น้องทุกๆปีค่ะเจี๊ยบเดินทางมาปีที่แล้วก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี อยู่เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่ติดตามในระยะปีหนึ่งเนาะค่ะก็อาจจะคุ้นเคยแล้วก็คุ้นตาเนาะค่ะกับบรรยากาศวัดสวยงามค่ะเงียบสงบเปี่ยมไปด้วยบารมีครูบาอาจารย์แล้วก็องค์เทพเทวาเนาะค่ะที่เพิ่นคอยรักสมรักษาตามอ่าสถานที่เนาะค่ะตามจุดต่างๆเนาะค่ะแห่งหุบเขาบังเหยค่ะบรรยากาศผู้ใดอยากมารับยาเนาะค่ะพี่น้องก็สามารถมาได้เนาะค่ะบัตรประชาชนผู้ละใบเนาะค่ะผู้ละชุดเนาะค่ะพี่น้องตรงนั้นก็จะเป็นโรงยาเนาะค่ะขอรับยาเนาะค่ะพี่น้องถ่ายบรรยากาศมาฝากตอนนี้ก็ฝนตกแน่เนาะค่ะพี่น้องถือว่าอ่ารดน้ำมนต์ไปเนาะค่ะพี่น้ององค์เทพเทวาให้ศีลให้พรไปเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเฮาอ่ะมองในแง่ดีเนาะค่ะพี่น้องมันก็เกิดอ่าสุขในใจเฮาเนาะค่ะพี่น้องถ้าเฮามองทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นความทุกข์มันก็สิเป็นความทุกข์ถ้ามองให้เป็นความสุขมันก็สิเป็นความสุขเนาะค่ะคิดดีทำดีค่ะศีลทานปฏิบัติเอาค่ะพี่น้องคนเฮาอยากได้ดีได้ชั่วอยากได้หยังกะปฏิบัติเอาค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เจี๊ยบบอกไปเนาะค่ะล้วนแล้วแต่มาจากอ่าหัวจิตหัวใจที่อยากนำเสนอพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องอยากให้พี่น้องลองหันมาปฏิบัติเนาะค่ะรักษาศีลห้ากันหลายๆพี่น้องครอบครัวสงบสุขชีวิตเฮาก็สงบสุขเนาะค่ะพี่น้องที่สำคัญคือโชคลาภไหลเข้าหาอ่าอย่างแบบมากมายบ่คิดเลยเนาะค่ะพี่น้องอย่างที่พี่น้องคิดบ่ถึงเนาะค่ะอันนี้คือประสบการณ์โดยตรงจากตัวเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องอันนี้โรงยาค่ะตอนนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ลงไปทำพิธีข้างล่างเนาะค่ะถ้าผู้ใดมากะให้รับยาได้ตั้งแต่สิบโมงครึ่งเนาะค่ะจนห้าโมงแลงเนาะค่ะพี่น้องตรงนี้เป็นยาสมุนไพรเนาะค่ะบ่มีขายเนาะค่ะพี่น้องแจกฟรีคนละชุดเนาะค่ะ ตรงนี้อีกขวามือก็จะเป็นโรงยาเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปอ่ากินยาเนาะค่ะพี่น้องไปกินยาโควิดยาร้อยแปดเนาะค่ะพี่น้องไปค่ะ เบิ่งบรรยากาศกัน ก็มีกฎกติกาเนาะค่ะสำหรับโรงยาเนาะค่ะห้าม แม่หญิงตักเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็จะมีบริการคนตักให้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะเจี๊ยบขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่ติดตามคลิปเนาะค่ะสี่ห้าค่ะพี่น้องสามเจ็ดห้าเจ็ดค่ะพี่น้องแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาที่จะถึงนี้เนาะค่ะอย่าลืมสิบแปด สิบเก้า สิบหกนำเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ